เห็นไหม วันนี้เราไปเที่ยวกันสองคน ทีแรกวันนี้จะไม่ไปแล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มันอากาศร้อนเราก็ ไม่ค่อยมีอารมณ์จะไปเที่ยววันนี้เราก็เลยจัดซะเลยทางนี้ เดี๋ยวเราไปดูในเมืองนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนี่คือสถานีรถไฟ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปตีตั๋วก่อน
แค่ใกล้อยู่
อันนี้คือตู้ซื้อตั๋วนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อ ตอนนี้ตอนนี้แยมจะลองกด แล้ว
แม่งตัววีอีกแล้ว
<laughs> แล้วกดเป็นภาษาอังกฤษเอาลองเลย เราก็ขึ้น เดี๋ยวก่อน บางคนเขาก็ไม่ได้ใส่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะ จ้า อันนี้เราก็ เรา เราจะนั่ง นี่นะคะ อุ้ยงั้นเรานั่งด้านนู้นก็พอ
หลังอยู่เดินไปไหน
เออตรงนี้ก็ได้อย่า ตอนนี้พวกเราอยู่ในรถไฟแล้วนะคะ ถ้านั่งไปที่ ท่ารถไฟนะคะก็ประมาณ หกนาทีมั้ง นะคะก็คงไม่นานเพราะว่าบ้านพรอยู่ใกล้ๆ กับ Nürnberg Hauptbahnhof นะคะ โอเคเดี๋ยวเรา พาไปเพื่อนๆไปดู เวลาเราจะมาเช็ค เอ่อตารางเวลานะคะเราก็มาดูที่สถานีใหญ่ตรงนี้นะคะ ว่ากี่โมง มันจะมีบอกนะคะว่าไปจังหวัดจังหวัดไหนนะคะ
ที่หนูใส่แมสเพราะอะไรเพราะว่าหนูเป็นดารา
ที่เขานั่งกัน
ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมีคนจำหน้าได้
แยมแยมเขาบอกว่าที่เขาใส่แมสก็เพราะแยมเป็นดารา เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเพราะว่าคนที่นี่เขาจำแยมได้ ไหนตรงไหนแปลก
ตรงเนี้ยแปลกอ่ะหน้าหนาวมันไม่มีอย่างนี้หรอ
หน้าหนาวเขาก็ไม่มีไอ้นี่ไม่มีโต๊ะนั่งข้างนอก เพราะว่ามันนั่งไม่ได้มันเย็น หน้าหนาวเขาก็ จะนั่งแต่ข้างในไง
นี่แต่ร้านนี้น่ากินเนาะ
น่ากินเนาะ ขายอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคนเยอะเลยเพราะว่าเปิดอยู่ร้านเดียว
คนเยอะแยะเลยนะ มีร้านอื่นอีก เดินไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจออะไรแบบแปลกๆแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ
คราวที่เราไอ้ร้านแพนโดล่ามันอยู่ตรงไหนอะ
แพนโดล่ามันต้องไปอีกทางหนึ่ง
ไปทางไหน
นี่แหละเดินตรงไปทางนี้แหละ เดี๋ยวมันจะมีทางทางแยกแยมอยู่ฝ่ามือ เดี๋ยวจะฉายให้เพื่อนๆดูปราสาทด้านนู้นนะ แป๊บหนึ่งแยม เห็นไหมคะปราสาทสูงๆตรงนั้นน่ะ
Möchte
ปราสาทเก่าแก่ของ ทาง Nürnberg เรานะคะ ใครที่มาพัก Nürnberg นะคะเขาก็จะมาเดินเที่ยวในเมืองกันนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาถ้าเดินไม่ไกลถ้าสมมุติว่าแยมไม่เหนื่อยเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าวงแหวนของที่เนี่ย เขาถ้าเราไปลูดอะนะ เหมือนกับว่าเราไปจับมันอะแล้วก็อธิษฐานนะ
เราจะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ก็จะ เออแล้วก็จะสุขสมหวัง จะอธิษฐานอะไรก็ได้อะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดินไม่เหนื่อยอะ เดี๋ยวพาไป
อันนั้นร้านรองเท้าปะ
เดินไม่เท่าไหร่ยังหอบแล้วเลย แยมจะขอเดินไปดูรองเท้าเดี๋ยวเราไปดูกัน
แต่ว่าวันที่แม่บอกว่าแม่จะซื้อรองเท้าให้หนู
มีหรอมีวันไหนที่จะบอกโอ้ยขี้ตัว มีวันไหน ที่ลูกบอกว่าไหนบอกว่าแม่บอกว่าจะซื้อรองเท้า
เข้าร้านเขาต้องให้ใส่แมสด้วย
งงว่ะ จำไม่ได้ว่าเคยบอกตอนไหน
ใส่แมสก่อนเขาให้
ให้ใส่แมสใช่ปะ
ไม่รู้
ถ่ายให้เพื่อนๆดูนิดนึงอันนี้ก็โดมนะคะ ข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่า มันคืออะไรข้างในเดินผ่านหลายรอบเหมือนกันเลยนะคะแต่ไม่เคยถามแฟนเลย ดูค่ะเพื่อนๆเหมือนไอ้ที่เลยนะที่ ที่อะไรอะสถาน สถานเด็กเล่นที่อะไรอะสวนสนุกอะเนาะแยมที่กรุงเทพอะ
เหมือนบ้านผีสิงอะ
เออเออประมาณเหมือนบ้านผีสิง <laughs> สวยไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพลอยว่าจะแวะเข้าไปซื้อกระเป๋าแป๊บนึง ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ราคาข้างนอกเดี๋ยวดูก่อนดิอันนี้เท่าไหร่ โอ้ อ๋ออันนี้มันเป็นอย่างดี
สามเก้าเก้า
อืม <laughs> เยี่ยมบอกสามเก้าเก้าเพื่อนเพื่อนดูราคานี่สามเก้าเก้า <laughs> นู่นนู่นอ๋อเยี่ยมหมายถึงราคานี้ กระเป๋าใบนี้ โอ้โห น่าซื้อทุกใบเลยนะ
เอาบ้าล่ะ
<laughs> เอาให้แม่สักใบหนึ่งสิ
ได้เลยหนูผ่อนแบบ ยี่สิบสี่เดือน
ยี่สิบสี่เดือน
เดี๋ยว อย่ายืนนะได้กลิ่นไหม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ดื่มกาแฟกันนะคะ
จะไปหาเว็บก่อนนะ
ที่สตาร์บัคนะ
แล้วเดี๋ยวกูส่งไปให้
ไม่รู้ว่ามีที่นั่งหรือเปล่า โอ้คิวยาวเหยียดเลย มันไม่มีที่นั่งอะ
แม่จะกินอะไรบอก
ไม่มีที่นั่งอะแยมข้างนอกก็ร้อนอะ
กินเปล่า
กินเดี๋ย ไม่มีที่นั่งเลยค่ะเพื่อนๆ ปกติวัยรุ่นน่ะมักจะชอบมานั่งกันนะ แก้วเท่าไหร่แก้ว สามออยกว่าสวยมากเลย อุ้ยเสื้อสีนี้สวย อืม อยากได้อ่ะ นี่เอาเบอร์ตัวนี้ตัว ได้แล้วหนึ่งตัว อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาก้มขอตังค์นะคะ
Beide uns treffen, gehen gegen Null und doch stehen wir jetzt hier. So weit gekommen und so viel gesehen,
ร้องเพลงเพราะมากๆเลยค่ะ
so viel passiert, was wir nicht verstehen. Ich weiß es nicht, doch ich frage es mich schon.
นี่ครับพวกเรา ซื้อไส้ของไส้กรอกอันเนี้ย แล้วก็กินคู่กับขนมปังแล้วก็มีเซนส์นะคะ อืม อร่อย อร่อยไหมยาม อืม อร่อย อร่อย ไม่อยากกินแล้วมัน เห็นโบสถ์ไหมคะ สูงมากเลยค่ะเพื่อนๆ โบสถ์เก่าแก่ที่สุดของเยอรมันนะคะ